เสร็จมา
อยู่เหมือนกันวะ มาได้เวลาโชว์ไก่ ปั่นแล้วเว้ย อยู่ใกล้เครื่องปั่นก็ต้องปั่น
เอ้ามึงอยู่คนละปั่นในเครื่องปั่นกูเลยนี่หว่า
ใช่ อยู่คนละเครื่องกัน เฮ้ยเสียงแรก
เอ้า
เฮ้ย ตัวนี้
ตัวอะไรวะ
ด็อกเตอร์ มันทำให้หลอนน่ะ
ด็อกเตอร์สเตน
ด็อกเตอร์สเต็งไม่ใช่ละ ด็อกเตอร์นิโม
ปังดึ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 ง
คิมจองอะไรวะเนี่ยคิมจองอิน อ่านไม่ออกว่ะ คิมโดนแล้ว
คิมจองอิน เอ้า
เรียบร้อย
พี่คิมกู
คิมโดนละ เฮ้ยเครื่องนี้ปั่นกันเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วเหมือนกัน
เสร็จแล้วไปช่วยเพื่อน
เสร็จแล้ว
เออ ไปแล้ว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 เฮ้ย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 ทำไมเสียงอยู่ใกล้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะมันนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะไปแล้วโว้ยเอ้าเพื่อนโดนแทน
จุกเลย กูว่า กูไปช่วยไปช่วยเพื่อน
เพื่อนขอโทษ
เฮ้ยคิม
ไปช่วยคิมไปช่วยคิม
คิมเนี่ย
คิมจ้องนาน
คิมจอง อิน
หิวเลยหิวเลยหิวเลยมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลโคตร
มีฮิวไว้อยู่
กำลังกำลังวิ่งหิวกำลังกำลังวิ่งไป
เอาแล้วเพื่อนใครเอามึงเหรอ
yes กูเอง อ้าว
อ๋อเสร็จแล้ว
กูมาทำไมวะเนี่ย
นี่ นี่นี่เก้าเก้าเก้าเครื่องปั่นเครื่องปั่น
อ้าว อ๋อรู้แล้วมาทำไมมาปั่นนี่เอง
เอ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นไง
เพื่อนโดนเพื่อนโดน สองสามสามโดน ปั่นต่อไปปั่นต่อไป มันเห็นปะวะ มันเห็นกูด้วยวะ ชิบว้าวมันตีโดนได้ไงวะเนี่ย สงสัยไม้มันยาว ใครใครปั่นระเบิด
แล้วไปแล้วเจอ
เฮ้ย ชิบหายแล้วมันเห็นกูชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยตีไม่โดน โอ้โห หมุนไม่เคยผ่านสักทีเนี่ย
เจ้ากูโดน
เอานั่นหลอนนะ
หาของอยู่นะ
โอเคโอเคโอเค เจอหานี่ทีไรกรีดกันทั้งแมป
เจอกุญแจอีกแล้ว
มาไปหาเพื่อนแล้ว ช่วยได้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  มาไล่เพื่อนอยู่มาไล่เพื่อนอยู่อะ หิวเลยหิวเลยนะหิวเลยนะ
แป๊บนึง เอ้ยมีฮิวไว้อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไปไปอ้าว
อ่ะฮิวเอ้า
กูลืมหิวมึง <laughs> ลืมหิวมึง
เฮียมึงอย่าลืมกูดิเฮีย โอ้เฮียเพื่อนรัวเลย
ปั่นเลยปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เฮ้ย คิมโดน
ทีมกูโดนอีกแล้วเหรอ
เออปั่นต่อไปปั่นต่อไปเลยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเอง
กูมีกุญแจอยู่อะ
กุญแจอะไรอะหลุมปะ
น่าจะ
ยังไม่เจอหลุมเลยอะ
เอ้าเท่ากับตอนนี้มันมีหลุมโผล่ดิใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะกูไม่ใช่ผู้สร้างเกมนี้
โอเครู้เลย รู้เรื่องเลย
ใครเขามาเปิดเพลงแถวบ้านกูเนี่ย
คิม คิมกูโดนอีกแล้วเฮียพี่คิมกูโดน
โอ้ยโอ้โหมีย้อนหลังมีย้อนหลัง ไล่ช่วยเรียงเรียงคนเลยเนี่ย โอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เฮียกูโดนยังไงวะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
กูทำจนกว่าจะเสร็จอะ
ปั่นต่อไปเลยมันไม่เห็นกู ปั่นกันเสร็จยังครับ
ไปละ
ใครกรีดวะ
คิมคิมไอ้เฮียคิมไอ้คิมคิมมันจะตายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วยน่ะ ไปละไปละ มาละมาละมาละอดทนไว้เพื่อนอดทนไว้เพื่อนอดทนเพื่อนไอ้นี่กรีด กรีดโคตรดัง
พี่คิมได้ปะ
นี่ช่วยละช่วยละช่วยคิมละ ช่วยคิมละช่วยคิมละ โอ้ยอย่ากรีดอย่ากรีด
เอ้า
อย่ากรีด
ทำไมมันตีกูได้วะเก้า
อะไรอะ
เมื่อกี้อ่ะมันตีกูเฉยเลย
อ้าว มึงไปอยู่ใกล้มันไหมล่ะ
เออใช่กูอยู่ใกล้มันบังให้เพื่อนนะเมื่อกี้
<laughs> แต่บังไม่สำเร็จ
มาตรง โรงงานหน่อย มาตรงไอ้เครื่องไอ้เครื่องปั่นที่มึงโดนตีครั้งแรก
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ มันอยู่ไหนวะ
รู้อะ กูหลบอยู่ในตู้นะตอนนี้
โอ้มันหากูไม่เจอ ไปแล้วอยู่ไหน
เอ้ยมันมันมาอยู่แถวกู
กูแอบไปตู้ละ
เออตู้ของมัน
ไอ้เหี้ย มันเดินผ่านกูไปวะ อยู่ไหนนะ มึงอยู่ไหนนะ อยู่ไหนเฮ้ย
ฮะ
อยู่ไหน
กูกูอยู่ในตู้
ตู้
ตู้
ตู้ไหนวะ
มึงกลัวมาแล้วกลัวมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทางไหนอะทางไหนวะ
มาตรงเครื่องไอ้เครื่องไถอะ ที่แบบเครื่องทำฟางอะครับ พูดมั่วแล้วตอนนี้
ไปละไปละไปละใช่นี้ปะวะ
กูอยู่ข้างหลังอะ
นี่แม่งมา
จะโดนนี่ไงนี่ไง กูนั่งแกะกะโหลกอยู่
เร็ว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 
นั่งแกะกะโหลกอยู่
เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
โอ้อีกอีกสองอันจะ
พี่คิมตายละพี่คิมตายละ
เอ้า ไปไปหาเครื่อง
หาหาหลุม มีหลุมปะวะ
อารมณ์ด้วย เฟสสามคิมกูตาย
เฮ้ยมันมาแล้ว มันพอดีเลยว่ะมันพอดี timing มันไปหามึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วมันตามไปแล้วว่ะมันตามไปแล้ว ขอยรอดขอยรอดเพื่อน
โอ้ย
รอด
ตาย
หายแล้วไงดิวเนี่ยกู
เอ้ยมันไม่เอามันมันไม่ฆ่ากูอะมันตามหามึง
มัน ใช่มัน หรือไม่มันก็โอ้ย กูหลอนตัวกูหลอนแล้ว
หลอนแล้ว
ตัวกูหลอนโคตรๆมันมาแล้วมันมาแล้ว
หลอน มันมันมันหลอนนี่มันจะเป็นไงวะ
มันจะเห็นภาพหลอน
เออเอ้าเออใช่กูตัวกูก็หลอนกูเห็นไม้มันพังเว้ยแต่ไม้ที่จริงไม้ไม้มันไม่พัง
เฮ้ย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  เอ้ยตีกูโดนได้ยังไงวะเนี่ย มาดิเฮ้ยหลุมอยู่นี่โอ้โหหลุมอยู่ตรงนี้
กูคานไปเปิดที่กูคานไปเปิด
คานไปเปิด
นะ
เอาเว้ย
ตายแล้วกู
มาดิดิก่อนตายขอขอขอซัดหน้าทีนึง โอ้ย
กูกำลังคานกำลังจะคานไปเปิดหลุมอยู่แป๊บนึง
คานเปิดหลุมโคตรไกลมึงคานมานะ
แป๊บนึงดิ กำลังคานไปเปิดหลุมอยู่
เออคานมาดิคานมา
เอ้ามันมันคานไปเปิดหลุมได้เหรอ
ไม่รู้คานมาก่อน
แล้วหลุมมันอยู่ตรงไหน
ด้านหลังกูอะ หลุมมันจะเปิดแล้ว หลุมมันจะเปิดเองมันเห็นหลุมแล้วด้วยเออเออ ยอมรับความจริง
แจ๊แป๊บ โอ้ตัวกูกระโปรงหายเลย
<laughs> ท่าตาย อยู่อยู่ดีก็ฟุบลงไปเลย
จบเลยอะ